ต่อจากนี้ไปจะได้กล่าวถึงปฏิปทาที่เป็นเหตุให้ได้มีโอกาส เกิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญแห่งการกล่าวถึงมนุษยภูมิปฏิปทาสืบต่อไป ก่อนที่มนุษย์ทั้งหลายจะได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนในมนุษยภูมินี้อีกนั้น มี ใช่ว่านะ อยู่ๆแล้วพอตายไปก็กลับมาเกิดเป็นคนได้อีกอย่างง่ายดายตามความเข้าใจของคนที่ด่วนคิดสรุปความเอาเองนั้นหาไม่ได้ โดยที่แท้การที่มนุษย์ทั้งหลายจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะหลังจากที่ตนได้ล้มหายตายจากมนุษย์โลกนี้แล้ว ก็เพราะมีเหตุปัจจัยก็เหตุปัจจัยหรือกล่าวอีกในหนึ่งว่า ปฏิปทาอันยังสัตว์ให้ได้มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์นี้ ก็คือมนุษยธรรมธรรมของมนุษย์หรือธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์อะไรเล่าที่เรียกว่ามนุษยธรรม ที่เรียกว่ามนุษยธรรมได้แก่เบญจศีลหรือปัญจสิกขาบทซึ่งมีปรากฏในสังคีติสูตรว่า หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณี แปลว่าเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์สองอทินนาทานาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการลักทรัพย์ สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่มุสาวาทา เวรมณีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดเท็จ ห้าสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการดื่ม น้ำเมาสุราเมรัยและอันที่ตั้งแห่งความประมาท เบญจศีลหรือศีลห้าสิกขาบทนี้แหละคือมนุษยธรรมหรือธรรมของมนุษย์ ผู้ที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ก็ต้องอาศัยมนุษยธรรมนี้เป็นเครื่องเสกสรรปั้นแต่งเป็นประการสำคัญเพราะฉะนั้นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ถ้าหากว่ามนุษย์คนใดไม่มีมนุษยธรรมประจำจิตก็อย่าคิดอย่าหวังเลยว่าเขาตายไปแล้วจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกได้อย่างไรเล่า เพราะเขาไม่มีธรรมที่จะนำเป็นเหตุให้นำมาให้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกเสียแล้ว ก็ต้องเป็นเกิดนะต้องไปเกิดเป็นสัตว์ในภูมิอื่นซึ่งเป็นภูมิเป็นสถานที่เหมาะสมกับสภาพจิตของเขา ตรงกันข้ามหากว่ามนุษย์คนใดไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนนะนับถือศาสนาไหนก็ช่างในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นผู้มีมนุษยธรรมประจำจิต ซึ่งตั้งตนอยู่ในเบญจศีลเป็นนิจดำเนินชีวิตของตนไปตามวิถีแห่งเบญจศีล อย่างนี้ก็เท่ากับว่ามนุษย์ผู้นั้นกำลังนำชีวิตของตนเดินไปตามปฏิปทา ทางเดินที่จะได้กลับมาเป็นมนุษย์แล้ว ต่อไปก็จะเป็นทางมาทางมาสู่มนุษย์โลกนะบุคคลนะบุคคลผู้มีศีลธรรมประจำตนตั้งมั่นอยู่ในมนุษยธรรม จึงเป็นการนำตนเดินไปตามปฏิปทาหนทางมาสู่เป็นมนุษย์โลกนี้แล้ว ในขณะที่จะขาดใจตายจากมนุษย์ในชาตินี้และจะมีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อไปนั้น ย่อมจะมีเหตุการณ์อันแสดงว่าตนจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนนะเป็นคนอีก แน่ๆปรากฏขึ้นอย่างชัดในมรณาสันนวิถีคือวิถีจิตที่ใกล้จะตายเป็นเหตุการณ์เป็นเครื่องบอกล่วงหน้า ให้รู้ว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแน่นั้น ได้แก่คติคตินิมิตตารมณ์กล่าวคือคตินิมิต ตาอานิมิตต่างๆอันบ่งบอกถึงคติ แห่งโลกมนุษย์ที่ตนจะ กลับมาเกิดในบัดเดียวใจนั้นเอง ปรากฏในมโนทวารให้เห็นเป็นก้อนเนื้อเล็กๆอยู่ในครรภ์มารดา บางทีก็เห็นครรภ์มารดาแห่งมารดาในอนาคต ซึ่งจะไปเกิดเป็นบุตรของเขาในพริบตานั้น บางทีก็เห็นเป็นบ้านเรือนหรือสถานที่แห่งหนึ่งแห่งใดในมนุษย์โลกนี้ บางทีก็เห็นเป็นมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย มีรูปร่าง ลักษณะเป็นมนุษย์ธรรมดาดังที่ตนเคยเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั่นเอง ภาพเหล่านี้มาปรากฏเห็นอย่างชัดเจนแจ่มใสในมโนทวารคือทางจิตจิตยึดหน่วงเอาไว้เป็นอารมณ์เมื่อดับจิตสิ้นใจตายลงไปในขณะนั้นแล้วก็น้อมนำให้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์โลกมนุษย์ในมนุษย์โลกของเรานี้อีก แต่ว่าจะเป็นมนุษย์ชนิดใดนั้นคือจะเป็นมนุษย์ดีมนุษย์ชั่ว มนุษย์ตระกูลสูงมนุษย์ตระกูลปานกลาง หรือเป็นจะเป็นคนสันดานดำสันดานดิบสันดานขาวสันดานประเสริฐมีประเภทแตกต่างกันไปอย่างไรนั้น ก็สุดแต่กรรมที่เขาได้สั่งสมเอาไว้แต่ปางก่อนนั้น จะย้อนมาให้ผล จึงเป็นอันว่าเมื่อคนตายผู้มีมนุษยธรรมนั้น เขาได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นคนในมนุษย์โลกนี้นะอีกแล้วไซ ก็ยอม ถึงการกล่าวได้ว่า บัดนี้เขาเป็นผู้ดำรงมั่นในศีลธรรมมีจิตใจสมควรแก่การที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะประกอบด้วยมนุษยธรรม ซึ่งเป็นเครื่องนำชีวิตของตนเดินทางไปสู่ตามปฏิปทา วิถีกลับมาสู่มนุษยภูมิเขาได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง แห่งสถานถิ่นที่ต้องถึงคือมนุษย์โลกนี้อย่างเที่ยงแท้แล้ว ขอสรุปเพื่อให้จำได้ง่ายๆในว่าในที่นี้ว่า มนุษยภูมินี้สมเด็จพระจินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า แห่งเราท่านทั้งหลาย นะได้ทรงมีพระมหากรุณาตรัสเปรียบไว้เหมือนกับต้นไม้ ซึ่งเกิดในพื้นที่สม่ำเสมอเป็นอันดีมีใบอ่อนและใบแก่แน่นหนามีร่มเงาน่าเดินดมน่าพักผ่อนพอประมาณ เมื่อบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้มีศีลธรรมประจำใจประกอบด้วยมนุษยธรรมในขณะมีชีวิตอยู่ เขาผู้นั้นย่อมชื่อว่านำตนไปตามปฏิปทาวิถีไปสู่ต้นไม้อันร่มรื่นมีใบดกครึ้ม คือมนุษยภูมินี้อย่างแน่นอนในที่นี้ ย้อนกลับมากล่าวถึงตัวเราเองบ้าง นะเราท่านทั้งหลายซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ในขณะนี้ก็เท่ากับว่ากำลังนั่งพักผ่อนอยู่ ภายใต้ร่มไม้ใบหนาคือมนุษยภูมิอย่างสง่าผ่าเผยแล้ว ถึงแม้ว่าจะได้รับความทุกข์บ้างความสุขบ้างปะปนกันไป ตามภาษาคนอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่มีเคหสถานบ้านเรือนหรือสมบัติพัสถานตามพุทธฎีกาที่ทรงอุปมาไว้ก็ตาม ถึงกระนั้นก็ยังนับว่าประเสริฐกว่าสัตว์ในอบายภูมิเป็นไหนๆ เพราะว่า ไม่ต้องถูกไฟไหม้เผานะให้ได้รับได้รับทุกโทษในอย่างแสนทัดเหมือนในสัตว์นรก หรือไม่ต้องทนทุกข์ทนทรมานอยู่ตลอดกาลเหมือนเปรตอสุรกาย และทั้งหลายนะแต่เป็นที่น่าเสียใจที่จะกล่าวว่า เวลาที่เราจะพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้อันร่มรื่นนี้ ยังมีอีกไม่นานเลยเพราะต่อไปข้างหน้า ยังมีเวลาอีกไม่ช้านานเท่าไหร่เราทั้งหลายก็จะต้องตายจากต้นไม้ใหญ่คือมนุษยภูมินี้ไปแล้วใช่ไหมเล่า ในฐานะที่เราเกิดมาในชาตินี้เป็นคนโชคดีหลายเพราะเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ได้รับความจริงจากองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระสัพพัญญุตญาณอันประเสริฐดังนี้แล้ว จึงน่าที่จะเร่งคิดเร่งตองเสียแต่ในขณะนี้ว่า ก่อนที่เราจะสิ้นใจตายไปนี้ เราควรจะนำชีวิตไปตามปฏิปทาทางกลับมาสู่ต้นไม้อันร่มรื่นที่เรากำลังอาศัย ออยู่ในเวลานี้หรือไม่ ถ้ายังติดใจพิสมัยอยู่ต่อ การที่จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์อีก นั้นก็จงรีบเร่งนำชีวิตของตนให้ดำเนินไปตามปฏิปทาทางมาสู่มนุษยภูมิจากการสมาทานเบญจศีล อันเป็นมนุษยธรรมธรรมของมนุษย์บำเพ็ญมนุษยธรรมเสียแต่บัดนี้ อย่ามัวโอ้เอนะดีรอสงสัยอยู่ด้วยความประมาทเมื่อถูกพญามัจจุราชมาดึงเอาชีวิตของเราไปก่อนที่จะบำเพ็ญมนุษยธรรมแล้ว เราก็จะแคล้วคลาดนะไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างแน่ๆและเมื่อถึงขั้นนี้แล้วย่อมไม่มีใครสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้เลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรา คือเป็นกรรมของเราโดยเฉพาะ พูดถึงเรื่องใครนะไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือช่วยเหลือท่าน ช่วยเหลือเกี่ยวข้องใครได้ในเมื่อตายไปแล้วนะ ทำให้นึกถึงบาลีนะในพระบาลีในภูมิกสูตรนะซึ่งข้าจะยกนะให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาในโอกาสต่อไป สมัยหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งเราท่านทั้งหลาย ประทับอยู่ณปารา ลิกปาวาลิกอัมพวันไกลเมืองนารันทานายบ้านผู้หนึ่งมีนามว่า อาสิพันธกะ บุตรนะ อาสิพันธกบุตรได้เข้าไปเฝ้าพระองค์ ถึงที่ประทับ ครั้นถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว เขาได้กราบทูลถามปัญหาที่ตนสงสัยอยู่ในใจมานานนักหนาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะพวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิ มีคนโทน้ำติดตัวประดับพวงมาลัยสาหร่าย อาบน้ำทุกเช้าเย็น บำเรอไฟพวกพราหมณ์เหล่านั้น ประกาศตนว่า สามารถยังสัตว์ที่ตายทำกระแล้ว ให้เป็นขึ้นให้ฟื้นขึ้นได้ แล้วให้รู้ชอบชวนให้ขึ้นสวรรค์ได้ ก็สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมทรงสามารถที่จะกระทำให้สัตว์โลกทั้งหมด ซึ่งได้ตายไปแล้วให้ถึงให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้หรือไม่เล่าพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์จึงมีพระฎีกาตรัสว่า ดูกรคามณีถ้าเช่นนั้น เราจักย้อนถามท่านถึงในกรณีนี้ก่อน ท่านจงพยากรณ์ไปตามที่ท่านเห็นจะถูกมันเถิด คือว่ามีบุรุษคนหนึ่งในโลกนี้ เขาเป็นคนฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มากไปด้วยอภิชฌามีจิตคิดพยาบาทมีความเห็นผิด หมู่มหาชนมาประชุมกันแล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือเดินบนเวียนรอบผู้นั้นว่า ขอบุรุษผู้นี้เมื่อตายไปจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน บุรุษนั้นเมื่อตายไปแล้วจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอนเพราะเหตุแห่งการสรรเสริญหรือเพราะเหตุการประนมมือเดินเวียนรอบอย่างนี้ได้หรือไม่ หาไม่ได้พระเจ้าค่ะคามณีนายบ้าน อสิพันธกะนะกราบบังคมทูล พระกรุณาตามความเห็นของแห่งตน สมเด็จพระทศพลจึงตรัสถามต่อไปว่า ดูกรคามณี เปรียบเหมือนบุรุษคนหนึ่งโยนก้อนหินหนาใหญ่ ลงในห้องน้ำลึกหมู่มหาชนพึงมาประชุม แล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญประนมมือเดินเวียนรอบในที่นั้นว่า ท่านก้อนหินนะขอท่านจงโผล่ขึ้นมาเถิด ท่านก้อนหินท่านจงลอยขึ้นมาเถิดท่านก้อนหินขอท่านจงขึ้นมาบนบกเถิด ท่านจะสำความ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ก้อนหินนั้นพึงโผล่ขึ้นพึงลอยขึ้นหรือพึงขึ้นบนบก เพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอนเพราะเหตุแห่งการสวดสรรเสริญ หรือเพราะเหตุแห่งการประนมมือเดินเวียนรอบดังนี้ได้บ้างหรือไม่เล่า หาไม่ได้พระเจ้าค่ะเขากลับบังคมทูลแล้วก็ไม่ได้กล่าวต่อไปตั้งใจสดับอยู่ด้วยดี สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสอธิบายต่อไปว่า ดูก่อนคามณี ยอมเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ถือว่ามนุษย์คนใดฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อมากไปด้วยอภิชฌามีจิตพยาบาทมีความเห็นผิด หมู่มหาชนมึงมาประชุมอยากพึงมาประชุมแล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบมนุษย์นั้นขอให้ผู้ นั้นเนี่ยเมื่อตายไปแล้วเนี่ยจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดังนี้ที่ดังนี้ที่ก็จริงแต่ว่ามนุษย์นั้น เมื่อตายไปแล้วย่อมก็ถึง อบายทุคติวินิบาตนรก ครั้นสมเด็จพระบรมโลกนาถนายกสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสดังนี้แล้ว ทรงเห็นคามณีนายบ้านยังมีอาการดุษณีนิ่งอยู่ พระองค์จึงทรงมีพุทธดำรัสต่อไปอีกว่า ดูก่อนคามณี มีบุคคลผู้หนึ่งในโลกเป็นคนงดเว้นจากปาณาติบาตนะอทินนาทาน งดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารมุสาวาท ปิสุนาวาจาสัมผัปปราปะนะไม่มากไปด้วยอภิชฌา มีจิตไม่พยาบาทมีความเห็นชอบตามของธรรม หมู่มหาชนพึงมาประชุมแล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญประนมมือเดินเวียนรอบ บุคคลผู้นั้นว่า ขอให้ผู้ที่ตายไปแล้วนี้จงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ท่านจะสำคัญสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้วจะพึงถึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอนเพราะเหตุแห่งการสวดสรรเสริญ เพราะเหตุแห่งการประนมมือ เดินเวียนรอบของหมู่มหาชนนั้นได้ดังนี้หรือไม่เล่า หาไม่ได้พระเจ้าค่ะเขากราบทูลตามความเห็นแห่งตน สมเด็จพระทศพลจึง จึงตรัสถามต่อไปว่า ดูกรคามณีเปรียบเหมือนบุรุษคนหนึ่ง ซึ่งลงยังห้วงน้ำลึกแล้วพึงทุบหม้อเนยใสหรือหม้อน้ำมัน ก้อนกรวดและก้อนหินที่มีอยู่ในหม้อนั้น พึงจมลงเนยใสหรือน้ำมันที่มีอยู่ในหม้อน้ำนั้นพึงลอยขึ้นหมู่มหาชนพึงมาประชุม แล้วประกาศสวดวิงวอนสวดสรรเสริญประนมมือเดินเวียนรอบในสถานที่นั้นว่า ท่านเนยใสและน้ำมันขอท่านจงจมลงเถิดท่านเนยใสและน้ำมันขอท่านจงดำลงเถิดท่านเนยใสและน้ำมันขอท่าน จงลงภายใต้เถิด ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน เนยใสและน้ำมัน จะพึงจมลงพึงดำลง พึงลงภายใต้เพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอนเพราะเหตุแห่งการสวดสรรเสริญหรือเพราะแห่งการประนมมือเดินเวียนรอบของหมู่มหาชนนั้น ดังนี้จะได้หรือไม่ได้ หาไม่ได้พระเจ้าค่ะเขากลับบังคมทูลแล้วก็ไม่ได้กล่าวต่อไปตั้งใจสดับด้วยดี สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสอธิบายต่อไปว่า ดูกรคามณีย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกันว่า คือว่าบุคคลใดงดเว้นจากมานาติบาตอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจารมุสาวาท ปิสุนาวาจาผรุสวาท สัมผัปปราปะไม่มากไปไม่เป็นผู้มากไปด้วยอภิชฌา มีจิตไม่พยาบาท เป็นผู้มีความเห็นชอบ หมู่มหาชนที่มาประชุมแล้วก็พากันสวดสรรเสริญวิงวอน สรรเสริญประนมมือเดินเวียนรอบบุคคลนั้นว่า ขอให้ผู้ที่ตายไปแล้วนี้จงเป็นผู้เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เช่นนี้ก็ตามแต่ว่าบุคคลนั้นตายไปแล้วย่อเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์โดยแท้ดังนี้ เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสชี้แจงอย่างแจ่มแจ้งแก่เขาดังนี้แล้ว นายบ้านอสิพันธกะบุตรนั้น ได้กราบบังคมทูลด้วยความเลื่อมใสในดวงใจว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระธรรมเทศนาของพระองค์ไพเราะนัก กราบทูลสดุดี สมเด็จพระ ชินสีเข้าชนี้แล้วเขาก็มีใจผ่องแผ้ว ปฏิญาณตนเป็นอุบาสก รู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะจนตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาด้วยประการฉนี้ จากใจความแห่งพระบาลีพุทธฎีกาที่ผ่านมา นี้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายก็คงจักได้เห็นแล้วว่า มนุษย์เหล่านั้นเมื่อตายไปแล้วนั้น ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือใครให้ไปสู่สวงสวรรค์แดนสุขาวดีและไม่มีใครสามารถที่จะสาปแช่งใครให้ไปลงนรกตกลงไปในอบายภูมิได้โดยในเดียวกันคือไม่มีใครสามารถที่จะบันดาลช่วยเหลือให้ใครกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกนอกจากกรรมที่ตนได้กระทำไว้ จากนั้นไซ เมื่อเรามีใจปรารถนาจักได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ในมนุษย์โลกนี้อีกแล้ว เราควรที่จะดำเนินตามกระแสพุทธฎีกาโดยการหลบหลีกปฏิปทาแนวทางอันชั่วช้าเลวทรามต่างๆนานาแล้ว ยังจิตของตนให้ผ่องแผ้วดำรงอยู่ในมนุษยธรรมอย่างไม่หวั่นไหว ก่อนที่เราจะขาดใจตายไปจากโลกนี้เสียดีกว่า เพราะมีพุทธฎีกาที่เราควรทราบไว้โดยตระหนักในที่นี้อีกว่า ดูกร นะเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สัตว์ที่จุติตายจากโลกมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้นมีประมาณน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติตายจากมนุษย์ไปแล้วนั้นพากันไปเกิดในนรกในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในเปรตวิสัยมีประมาณมากกว่า และว่า ดูกร เธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สัตว์ที่จุติตายจากมนุษย์ไปแล้วจะไปเกิดเป็นพวกเทวดานั้นมีประมาณน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติตายจากมนุษย์ไปแล้วนั้นพากันไปกำเนิด ไปกำเนิดเกิดในนรกในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัยมีประมาณมากกว่าพรรณนาในมนุษยภูมิทั้งทั้งข้อปฏิบัติจะให้เขาถึงภูมินั้น เห็นว่าพอสมควรแล้วจึงขอยุติโดยประการฉนี้